กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนเหรียญไทยนะครับ ในคลิปนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะดูคลิปมาเยอะแล้วนะครับดูคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคำพูดที่ว่า จะต้องดูจุดพิเศษอะไรอย่างนั้นถึงจะขายได้นะครับแต่วันนี้นะครับเรามีแบงค์นะครับที่ สามารถขายได้ทันทีเลยนะครับถ้าคุณมีรุ่นนี้อย่างไงก็ขายได้นะครับ อย่างที่ทุกคนทุกท่านเห็นนะครับนี่ก็จะเป็นแบงค์20 บาทนะครับแบบที่11นะครับผมก็จะเป็นแบงค์20 บาท ที่ ถูกยกเลิกการผลิตไปนานแล้วนะครับผมซึ่งนะครับถ้าใครที่มีแบงค์นี้นะครับสามารถขายผมได้เลยนะครับลักษณะของเขาก็คือนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นเรือนะครับ เรือในที่นี้นะครับไม่ใช่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับแต่เป็นเรือนะครับของ พญาอนันตนาคราชนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นภาพ เรียกว่ายังไงนะครับธนบัตรที่มีภาพเป็นเรื่องเล่านะครับของรัชกาลที่9เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีธนบัตรแบบต่างๆอย่างเช่นธนบัตร20 บาทนะครับแบงค์50 บาทแบงค์100 บาทแบงค์500แบงค์พันเนี่ยก็ล้วนแต่จะมีเป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์สำคัญต่างๆทั้งนั้นเลยนะครับที่นะครับเขาเล่าผ่านทาง หลังแบงค์นะครับ แล้วจะพูดถึงนะครับแบงค์20 บาทเรือนะครับ อนันตนาคราชนะครับผมซึ่งราคาณตอนนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพล้วนๆเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยนะครับหลักร้อยต้นๆจนถึงหลักร้อยปลายๆนะครับ20 บาทขายได้ 300-400 นี่โอ้โหผมก็ว่าคิดว่าเยอะแล้วนะครับ คิดว่าเยอะแล้วนะครับถ้าใครอยากได้ราคาแพงกว่านี้ก็ต้องระวังมิจฉาชีพหลอกด้วยนะครับผมเพราะว่านะครับในตลาดนะครับเขาจะมีการเล่นหากันนะครับก็ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับน่าจะ เท่าที่ผมรู้น่าจะไม่เกิน400 บาทนะครับจะไม่เกิน400 บาทนะครับถ้าคุณมีนะครับคุณสามารถติดต่อผมเข้ามาที่เพจผมได้เลยนะครับ ไป ฝากเพจด้วยนะครับใน Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับลอง search เข้าไปหาดูนะถ้าเจอแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าผมลงโพสต์นะครับให้คุณลงของสะสมเนี่ยคุณสามารถลงภาพไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับถ้ามีของตรงตามที่ผมรับประกาศรับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับก็สามารถขายได้ในคลิปนี้ผมก็ขอฝากนะครับแบงค์20 บาทเรืออนันตนาคราชไว้ด้วยนะครับถ้าใครที่มีนะครับสามารถขายได้ทันทีโดยไม่ต้องมีจุดพิเศษโดยไม่ต้องมีจุดแปลกนะครับแต่ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพล้วนๆเลยนะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งได้เงินเยอะนะครับผมก็นะครับ20แลกได้200 300นี่มันก็คุ้มแล้วนะครับผมซึ่งใครที่อยากขายสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นเหรียญไทยนะครับต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่นะครับอย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามในเพจเข้าไปกดแล้วก็กดติดตามใน YouTube ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ